สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ครับก่อนให้สมบูรณ์นะครับบิ๊กมาบ้านสมบูรณ์นะครับช่วงนี้มีติดไปไหนสักที <laughs> บางจ้างหน้ามันแห้งครับมาใส่ตลาดหรือกาดอย่างเดียวเนาะ ครับวันนี้เมนูเด็ดเห็นแล้วนะครับเน้อ ต้มเป็ดไส้เดือนกันนี่ <laughs> ตัวน้อยหน่อย นี่เป็นปลาเย็นนะครับปลาเย็นหรือปลาไหลเนาะแต่ก่อนว่าจะต่ำนะครับ เครื่อง มันเข้มข้นดี ครับเครื่องจะต่ำก็มีหอมขาวนะครับขมิ้นข่า ครับ หอมแดง นี่นะครับ พริก ครับ จะไข่เนาะ ไป ให้สมบูรณ์จะต่ำแหละเว้ยครับ แล้วก็เจียวก็เตรียมไว้ละ เดี๋ยวนอกปลาเย็นก่อน ต้องเป็ดน้ำเข้มข้นสูตรนี่นะครับ
ตำหมดเลยนะครับ
หมดเลยใส่หมดเลยใส่หมดเลย
จะได้เข้มข้นแหละ
เข้มข้นเข้มข้น เอานั่นไปไว้ที่ไหนกัน
นี่ นะกระเจือกอะ
เอามาใส่มาหน่อย
ได้มาหนักนะครับ กาดผลมดมีหมดอันอ่ะ
นะนี่
อุ้ยอุ้ย <laughs> เกือบแตก โอ้โห ต้องนอกด้วยเหล้าขาว ครับ มันครับเหมือกออกมา ดูลองเสียงมันกินแล้ว
แต่ลิ้นแต่ล้ำกันเนาะ ไปเย็นนี่กินได้เนี่ย จิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่ะ
เอ็ดแซ่บ
กินแล้ว
เครื่องตำนี่จะโคงแบบหยับๆนะครับ มันต้องมันเละน้ำไปเนาะ ครับ ใส่ไปหมดแล้วครับตอนนี้ เครื่องนัวๆถึงๆดับคาวนะครับ
พร้อมกับใส่กับปีก็ว่า
ใส่กะ พริกก็ใส่นะครับ วางรอต่ำเครื่องตั้งน้ำรอเลยนะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ ครับตอนนี้เครื่องต่ำนะครับลงไปแล้วครับ รสเข้มข้นเลย นี่ก็ คลิปก็บ่ค่อยมีลงตัวใดนะครับ <laughs> ครับบ่ค่อยมีเวลากันนะครับเนาะ จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปให้หน่อยนะครับ กึ่งจ้อนนะครับ นี่ครับ มันมีหลายสูตรนะครับเนาะแต่ละตีนะครับ เอาคนเลยนะ
นี่นะ
เทเลยอ่ะได้ละ นะครับสูตร
รู้สึกว่ามัน
น้ำเข้มข้นสูตรอย่างอี้ก่อน เท่ก่อน สุดยอดนะครับ
น้อยเนาะ
จะได้มันมีน้อยไปหน่อยนะครับในกากมันนี่ ไปลุ้นเปิ่น
เอาต่อมอเขากัน
เหมาะแต่นะครับ ต้มเป็ด ต้มไปเลยนะครับรอเนื้อมันแตกก่อน ต้องก่อมีอ่ะกูก่อ ก็หรือใบตูก็มีครับใส่ไปได้
นั่นแพ้เนี่ย
หอมหอม ซอสปรุงรสนิดหน่อยนะครับ ลองหมดเด็ด โอ้ลืมไปนะครับ ส้มปล่อย นะครับ นานป่าจะเละเหรอก่อน เมื่อป่าเริ่มแตกแล้วนะครับ
ไม่เอา
ใบมะกรูดครับ
ว้าว
พอแล้ว เดี๋ยวอุ้ยกันอ่ะ อะไรนะไม่รู้แน่ตอนโพสเลยต้องก่อหรือ
ผักชีฝรั่งเอาผักชีนี่ผักชีฝรั่ง
ใส่กันซีฝรั่ง
นะครับ
อ่ะ
พริกหนูเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
เอาทุกให้แล้ว
พริกนี่คำตอบสุดท้ายครับพริกแห้ง
น้ำน้อย
โอ้พอดี
น้ำมันไหลเลยจ้ะ น้ำน้อย
ตักปลาดูก่อน มันแตก
โอ้
อ๋อ
อีกสักหน่อย
น้อยน้อยเนาะ แต่นี่จะขาดคือผงนัวนะครับก็ ที่ฝรั่งเห็นหน่อย ครับ พริกแห้งครับที่เอาผิงไฟไว้แล้ว เอาใส่ก่อน น้ำปลาร้าครับ
แวบ
ใส่มันนัว ว้าวตัวสุดเด็ดสุดเด็ด ต้มเปรตปลาไหล สูตรน้ำปลาร้า <laughs> อ่านว่าอ่านเอาอะเนาะ ผิดโทษผิดคำ เอ้ยวันนี้เส้นอุ่ยผมมานะครับ เพราะว่าอันแกเจ็บขานะครับ แกว่าจะขอย่างยาฆ่าเชื้อสักอาทิตย์ก่อน ก็ดีนะครับ จะได้หายเร็วๆ โอ้นี่เหรออาจไปได้ใหญ่
ใส่นัก
เออไม่ใช่
น้อย อ่อนสิครับ
ปรุงรส เราได้แล้วก่อนเฮ้ย
ได้นะ
นัวไปไหน นี่ละนี่นะยังนกลงโป่งเนี่ยมับแมบมับแมบอ่ะ
อ่ะปิดแก๊ส
ปิด ครับ แต่เสียดายนะมันมีน้อยไปหน่อย นี่ซื้อมามันมีแค่7 ขีดเองนะครับ ไปลุ้นปุ่นนะพักเอา
มาละน้ำอ่ะ
ดูก่อน มันล้ำคนป่วยเอง
น้ำคนป่วย
เอาพักใส่พริกใส่มา พริก พริกแห้งนะครับ บรรยากาศยามแลงช่วงนี้ก็เงียบเหงาหน่อยนะครับ อุ่นน้ำพริกเขาก็บปะกันเลยนะครับตรงนี้หมู่เป็นจังใดกัน
น่าจะไปใส่เบ็ด
ฮะไปที่ไหน มีโมงอะ เดี๋ยวต้องไปถามก่อนเถอะ ช่วงนี้ก็งานหนักนะครับสปะสเปด แห้งนะครับไม่ค่อยมีเวลาอย่างคนอื่นนะครับช่วงนี้ ระหว่างก็ว่างไม่ค่อยตรงกันเพราะมีตอนเย็นนะครับตอนแรงเนี่ยครับที่มาทำกับข้าว ตอนเย็นเพราะว่าหากินกับติดเว้นกันผ่องยังผ่อง
แล้วก็คนโปรย
ป่า
เจือดหน่อย
<laughs> มันแล้วใจละ เออมันได้ใส่เกลือเนาะเวลาต้มเมื่อกี้เนาะ จางๆนะครับก็เติมเอานะครับ ส้มก็ทำส้มมะนาวใส่เลย
น้ำขาดน้ำเลย
เออ
มาละมาละ
เออปุ๋ยมาม่าก็ง่อมหานะครับนะ <laughs> นั่นมีคนเถียงใช่อย่าง
มีคนปากงาน
เออ
ได้เถียงนั้นหมดนะ
เออ
โอ้ยน้ำลายแตกจวดๆ
พอกินพอคนพอ้
โอ ย
บีบเข้าไปนุ่มคนหมดจังเลย
นี่ยายดึกมาหนาเขาหิวข้าวเนาะ
เออ
บีบน้ำตัวใส่จั่วได้นะต้องห้อง มะนาวอยู่บ้านปลูกบ่ค่อยเปรี้ยวอ่ะเป็นอย่างว่ามะนาวหวาน
เหรอ เออน้ำปีนี้หวานอ่ะ
แรง มา
ตักก่อนตัก
โอ้
โอ้เลยครับ เป็ดไส้นี่กำลังดีนะครับถ้าไส้ใหญ่ล่ำไปมันก็ต้องแกงอ่อมปุ่นอะผัดเผ็ด
ทุ่งกระเทียมเสีย
ตักปืนดินน้ำลายตัวจะนั่นละ
อื้อหือ
น้ำก็โคตรป่วยแน่งานนี่ สูตรน้ำเข้มข้นนะครับ
สักเที่ยงคืนอ่ะปล่อยเนาะ
เออ
ตาเถอะ
นะเที่ยงคืนมีคนพอรับกันละ ไว้คลิป มาผมเสิร์ฟนะครับ
เข้าจอกๆได้นะ
มา ใส่ยาฆ่าเชื้อให้ตัวก่อน เนาะถึงจะเปิง ครับ
เนาะ ถึงกับมาพักได้
ไอ้
มาฮะ
มามา
ไอ้
ตอนมันก็ได้เหงาเรากินน้ำเตอะ
เอาไหม โอ้ยซักเลยอ่ะ
ไปเยี่ยนกัน
โอ้กำลังทำกินไป
กินหน้ามันก็เสียหมดอ่ะ
สวัสดีครับผมจังไรมาวะนี่
ไปบ้านปางมา
โอ้ สุดยอด
หน้าเหมือนไล่เลยนะ มามากินด้วยกัน
เอาเอาเอา
มามา
เอามาหลินน้ำมันจะบ่เห็นหน้าเห็นตา
เอ๊ะ
บอกอยู่ได้
ให้ไปปวดแขว
เออ ปวดเอวบ่ทันเจ้าปวดเอวอีกเหรอ เป็นแนว
บ่ได้หักเลียดหยังสักอย่างเลย
เจ็บเกี้ยวล่ะ
โอ้วางอะไรมันหมูขักวางสองมือหาทางแหละ
โอ้ ย เราต้องเอาตัดดีมันก่อน
แบกจังไรนะ
อู้ได้ว่าดีอยู่ฮั่น ใจธรรมดาเลยนะ
ก็ได้มาเดียวอะไร
ซื้อกาบ เดี๋ยวนี้หากินกับกาบกัน
เออ เอา แซ่บๆโอ้คักเอา คัก
แถม
เราก็คนป่วยเนาะ เสียวละเอากินกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ครบเลยดีแล้ว
โอ้ยไล่นึงก็จัดเบียวงานสิดี
นักมากเลยแหละ เดี๋ยวใส่ยาฆ่าเชื้อก่อน อ๋อเราตั้ง AI เฮ้ย เมื่อแล้วครับได้ออกกล้องด้วยก่อน
ลงไม้ไปใส่
นี่ผม กินไปละ
หน้าตาคือสดใสอยู่ซั่นยากัดบ่
ยอดก่อน
งุนเนาะ
สูตรน้ำเข้มข้นอีกอ่ะ FC ลองไปทำดูนะครับรับรองไม่ผิดหวัง เยี่ยมก่อน
สมาชิกแฮมลำโพงเลย
นี่เวลากินนะครับถ้ามันเย็นไปก็ต้องอุ่นเนาะนะครับเพราะงั้น มันจะเลี่ยนๆสักหน่อย นะครับ
หน่อย
อ๋อฮ้อนๆนะครับซดน้ำฮ้อนๆ นะครับ
ก็เดี๋ยวก็
นี่รอบสุดท้ายละ <laughs> ต้องฟังกิน ฮ้อน
รักสุดท้าย
ขีดพริกบ้านกับนี่
ๆผมกินข้าวกันเลย ใจเย็น
กินอยู่จะได้กินยาพ่อ
เห็นเราแล้วก็กินยาเอาเป็นยัง
ฮะ ส่งไหม
เออโลราคาใหม่รอกันนักเลยเดี๋ยวอุ้ยตัดอย่างนี้กัน
ฮ้อนฮ้อน
เออนี่แล้ว
ฝนตก
ครับ วันนี้ขอบคุณเจ๊เทียนนะครับเนอไอ้สมบูรณ์ตัวครับกุ๊กกรกุ๊กประจำทีมงานเรา <laughs> ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปหลาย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 วันนะครับเพราะว่ามันติดภารกิจแต่นะครับ แล้วทีมงานเขาก็บ่อยู่กันบ่ครบเลยต่างคนต่างมีภาระหน้าที่นะครับเนาะช่วงนี้ บางคนก็ไปขึ้นลำไยพ่องหยังพ่องสปะ
น้าก็หน้าบ่มี ตาย
นายมันเขาได้เปรียบเปิ้นอะไรเนี้ยปีหลายเตือ <laughs> เพราะมันตาย ไอ้ฝนตกมาเตือกันเนี่ยเตือเนาะว่าแมบมาแมบแมบแต่ครับมันมาตกนะครับมาตกที่อื่นพุ่น
เข้าจะตายเสี่ยงแล้ว
แต่เนาะเป็นเพียงเป็นอย่างมดเนาะมันไม่ได้น้ำ
แห้งแล้ว
ไปครับ
มีฝน
ตั้งได้มีข้าวนักบอกของเริ่ม
ปีหน้านี่มันได้กินข้าว
ซื้อแต่อะ
เออซื้อข้าวกินเนาะจะเป็นอาการยังไงอ่ะมันมีอะเนาะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ข้างบางทีก็ ต้องขอโทษนะครับเพราะคลิปมันเหมือนมีต่อเนื่องนะครับเพราะมันติดภารกิจ เพราะว่า <coughs> อย่างเจ้าของช่องนี่ก็ติดงานนะครับฮับราชการนี่มันจึงอิดน้อยนะมันเหมือนมีเวลายังช่องอื่นเปิ้นนะครับ แต่ใดเขาก็พยายามจะเอาคลิป3-4 วัน 2-3 วันมาลงให้เตื้อ เนาะเดี๋ยวปล่อยพุ่นครับหน้าใส่กับฟันอย่างพุ่นนะครับเขาจะไปลุยให้มันหล่อม นะครับโอเคครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณทีมงานทุกคนเนอะ
ครับผม
ครับใครชอบบรรยากาศไปอีบ้านๆอีก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอกแห่งช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
บ่ได้เก็บมาอยู่ในรถมึงว่าบ่เก็บมาบ่กะ
อ่ะ
เอาอย่างไปเพิ่งเกิดมันจบ
เฮ้ก่อน
ในรถนี่แหละถ้ามีรถอยู่ในรถนะพอ